เย้เพื่อนๆได้กันมาหรือยังคะอัลบั้ม lalisa นะคะ ซิงเกิลแรกของน้องลิซ่านะคะ รอกันนานรีสั่งมานี่รอ 1 เดือนเต็มๆนะคะ กว่าของจะมาเราจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีการ์ดที่ไม่เหมือนกันนะคะลี่สั่งซื้อเป็นสีดำนะคะ แกะพร้อมกันเลยค่ะ จะบอกว่ามันมีเหมือนการ์ดอะไรแปะอยู่ข้างหน้าของเพื่อนๆได้อย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่า วันนี้ชิวๆนะคะ วันนี้ขี้เกียจแต่งหน้ามากก็เลยใช้ฟิลเตอร์นะคะ โอเค ว้าว อะไรอ่ะ โอ้ย Dear Blink in Thailand ขอบคุณมากๆนะคะ อุ้ยเป็นแบบว่าเป็นการ์ดใส เห็นไหมอ่ะ สวยสวยสวย นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มีบาร์โค้ดด้วยอ่ะ เป็นการ์ดนะคะ นี่ อุ้ยมันคืออะไร มันคือการ์ดอะไร อันนี้การ์ดที่แปะมาข้างหน้านะคะ ก็คือจะได้ปุ๊บที่ได้ สองรูปนี้นะคะ lalisa แล้วก็จะมีเป็นวิ่ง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 อุ้ยอันนี้สวยมากอุ้ยมีหน้าเราอยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้ค่ะ สวย ก็มีเป็นบาร์โค้ดข้างหลัง เอ๊ะไว้ทำอะไรหรอ ข้างหลังก็เป็นตัว L สีทองนะคะ อันนี้ Dear Blink in Thailand ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นด้วยนะคะ จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย โพสท่า <laughs> โอเค ว้าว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 มันใหญ่มากเลยนะคะ นี่ลี่เลือกหน้าปกสีดำเพราะว่าชอบรูปนี้นะคะ อุ๊บแสงไฟสะท้อน นี่ แล้วก็ชุบ นี่ Lisa First Single Album นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ด้านข้างก็เป็น lalisa เขียนว่า lalisa ข้างหลังก็แบบนี้เลยค่ะ สีดำก็จะเป็นแบบว่าสีดำแบบ ดำ matte matte หน่อยนะคะ ดำแบบ matte matte ด้านๆนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ปุ๊บ เราก็จะได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองด้วยเราชื่อลิลลี่นะคะตัว L คือโอ๊ยฟิลเตอร์ <laughs> นี่ น่ารัก อ่ะ <laughs> สวยมากๆนะคะ เปิดออกมานะคะ อุ๊บ นี่ อู้ การ์ดหล่นออกมา อันนี้นะคะแผ่นซีดีอยู่ตรงนี้นะคะ lalisa นะคะสวยหรูมากๆเลยเป็นสีดำแล้วก็สีทองนะคะ โอเค เรามาดูตรงนี้นะคะของที่มันร่วงลงมา อุ๊ปส์ โปสเตอร์นะคะ ได้เป็นรูปนี้นะคะ นอนเชลน โอ้ อุ๊ปส์ นี้นะคะ แล้วก็ lalisa นะคะโพสต์นี้เลย สวยงามมาก นะคะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย แผ่นนะคะ เป็นแผ่นเนื้อร้องนะคะรายละเอียดของเพลง lalisa แล้วก็ อุ๊บเห็นไหม lalisa แล้วก็เพลง Money มาแล้วการ์ดอุบไว้ทีหลังได้ไหม อันนี้นะคะก็จะเป็น photo album นะคะก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ มีตัว L นะคะ นี่ สวยงามมากๆนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าข้างในนะคะเล่มสีทองกับสีดำที่เหมือนกันไหม แต่คาดว่า ไม่เหมือนกันใช่หรือเปล่าคะเพราะว่าในนี้จะมีรูป คอลเลกชันที่เป็นรูปเนี้ยหลายรูปอยู่นะคะที่เป็นใส่ชุดนี้นะคะ สวยงามมาก มาดู photo ได้อะไรเอ่ยที่เป็นแผ่นโปสการ์ดอันนี้ อุ้ยมันจะได้ซ้ำกันไหมอ่ะนี่สวย นี่ได้รูปนี้ค่ะ งามมากสวยสวย อันการ์ดสีดำได้ใบเดียวเองเหรอ รูปนี้ รูปนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็รูปอันนี้ได้อะไรเอ่ย น่ารัก สวยค่ะสวย น่ารักมากๆนะคะเป็นโพลารอยด์นะคะ เป็นโพลารอยด์การ์ดนะคะมันไม่ใช่โพลารอยด์จริงเป็นโพลารอยด์แบบเหมือนเป็นการ์ดปริ้นมานะคะ ก็คือทั้งหมดแล้วก็คือลี่ก็ได้โพลารอยด์นะคะการ์ดที่อยู่ข้างในอัลบั้ม แต่ที่อยู่นอกกล่องทำไมมันมีที่อยู่นอกกล่องด้วยงงๆอยู่เหมือนกัน นะคะก็คือ นี่เลยค่ะตามนี้ โอเค จบแล้วนะคะนี่ก็คือทั้งหมดที่ลี่ได้นะคะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะคราวหน้านะคะบ๊ายบาย น้องเปปเปอร์ก็มาร่วมด้วยนะคะ บ๊ายบาย